ครับข้อหกนะชายคนหนึ่งมีเวลาเล่นเกมอย่างหนึ่งเพียงห้าครั้งแล้วต้องเลิกในการเล่นเกมนี้ถ้าเขาชนะเขาจะได้เงินหนึ่งบาทแต่ถ้าแพ้จะเสียเงินหนึ่งบาทเมื่อเริ่มเล่นเขามีเงินหนึ่งบาทเขาจะหยุดเล่นถ้าเขาได้กำไรสามบาทหรือเสียเงินหมด จงหาจำนวนวิธีของการเล่นทั้งหมด ข้อนี้นะครับก็จะเหมือนกับข้อสี่เมื่อกี้เลยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่พี่แบงค์จะสอนเราก็คือ เอ่อเฉลยแล้วกันนะครับก็จริงๆอยากให้ลองทำดูก่อนแล้วลองมาดูกันนะครับตอนนี้ก็เงื่อนไขของการเลิกก็คือเล่นห้าครั้งเราต้องเลิก โดยเมื่อตอนเริ่มเล่นเขามีเงินหนึ่งบาทเขาจะหยุดเล่นถ้าเขาได้กำไรสามบาทหรือเสียเงินหมด ก็ เดิมมีเงินหนึ่งบาทการตัดสินใจของเรามีการตัดสินใจอยู่ทั้งหมดห้าครั้งคือเล่นเกมครั้งที่หนึ่ง เล่นเกมครั้งที่สองเล่นเกมครั้งที่สามเล่นเกมครั้งที่สี่ เล่นเกมครั้งที่ห้า นะครับ ตอนเล่นครั้งที่หนึ่งถ้าชนะหรือแพ้ เราก็จะกลายเป็นมีเงินสองบาทกับมีเงินศูนย์บาท แน่นอนตอนมีเงินศูนย์บาทเราเลิกเล่นด้วยเงื่อนไขของการว่าเสียเงินหมด ถัดมา ถ้าเราเล่นต่อ ถ้าชนะกับแพ้เราจะมีเงินเป็นสามบาทกับมีเงินเป็นหนึ่งบาท มีเงื่อนไขให้หยุดไหมครับเขาบอกว่าหยุดเล่นเมื่อกำไรสามบาทหรือเสียเงินหมด ข้อนี้เปลี่ยนแปลงจากข้อสี่เป็นกำไรสามบาทนะครับดังนั้นก็เลยยังไม่เลิกเล่นทั้งคู่ ถัดไปปรากฏว่าถ้าชนะอีกได้เป็นสี่บาทแพ้กลายเป็นสองบาท กับตัวนี้ถ้าชนะเป็นสองบาท แพ้จะเป็นศูนย์บาท ศูนย์บาทก็เลิกเล่นอีกละ ด้วยเงื่อนไขของคำว่าเสียเงินหมด แต่ถ้าหากว่าชนะล่ะ เมื่อกี้ตรงนี้เราได้กำไรสี่บาทเออเราได้เงินเป็นสี่บาทเดิมเรามีเงินแค่หนึ่งบาท เราหยุดเล่นด้วยเงื่อนไขว่าได้กำไรสามบาทแล้วครับ ถัดไปถ้าเล่นต่อมีชนะกับแพ้ ก็กลายเป็น สามบาทกับหนึ่งบาท และเช่นเดียวกันตรงนี้ก็คือชนะกับแพ้ก็คือสามบาทกับหนึ่งบาท ถ้าสามบาทเป็นไงเล่นต่อไปมีชนะกับแพ้ ก็กลายเป็นสี่บาทแล้วก็ สองบาทแต่เหตุการณ์นี้มันเล่นครบห้าครั้งแล้วอ่ะไม่ว่ายังไงอ่ะเราก็เลิกแน่ๆแปลว่าตรงนี้ครับไม่ว่าจะได้กิ่งไหนมาพี่แบงก์ก็เลิกทิ้งหมดเลยไม่เออเลิกไม่เล่นหมดแล้ว ดังนั้นตัวนี้ พี่แบงก์ก็เขียนต่อไปได้เลย ถ้าชนะกับแพ้ ตัวนี้ถ้าแพ้ ชนะก็เป็นเงิน สองบาท ถ้าแพ้เป็นเงินศูนย์บาท อันนี้ถ้าชนะเป็นเงินสี่บาท แต่ถ้าแพ้เป็นเงิน สองบาท อันนี้คือถ้าชนะเป็นเงินสองบาท แต่ถ้าแพ้เป็นเงินศูนย์บาท ตรงนี้แพ้เอ่อเลิกเล่นหมดเลย ดังนั้นถ้านับว่ามีกี่วิธี ก็กลายเป็นหนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็สิบเอ็ด ก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด วิธีในการเล่น หรือถ้าเมื่อกี้เราบอกว่าเราไม่ทำตรงนี้ได้ไหม เรารู้อยู่แล้วว่าว่ากิ่งที่ห้าเราเลิก เราอาจจะไม่ต้องมาเขียนตรงนี้เลย เราอาจจะบอกว่า อ๋อ อันเนี้ยมีสอง สอง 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 ได้ไหมครับ ก็มันไม่ได้ถามว่าจะเลิก เอ่อ จะได้วิธีอะไรบ้าง อยากรู้จำนวนวิธี แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่ากิ่งตรงเนี้ย มันเลิกเล่นแน่ๆ พี่แบงก์ก็เลยไม่เขียนข้างหลังก็ได้ นะครับ อ่ะ แต่ถ้าเขียนก็เดี๋ยวย้อนกลับให้ดู OK ถ้าเขียนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยังไงก็ตามข้อนี้ตอบ สิบเอ็ด วิธีครับ